มาขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนทอง มาขอโชคขอลาภแล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำคลิปไปลงช่องสตาด้า channel เด้อสาธุ มาเด้อเจ้าแม่มารับกินมาเอาน้ำส้มน้ำหวาน มาเอาน้ำหวานเอากับน้ำเปล่า อืม โอ้ยหอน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  เป็นแม่ลูก แม่แม่น้ำมันตามีเดินทางมาขอโชคขอลาภกับแม่เพื่อ ไปฝาก เอฟ ซี หรือว่าแฟนช่องหรือว่าท่านผู้ชมที่ ยังไม่มีโอกาสเดินทางโดยเถิด แม่สา กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมา ที่ วัดบ้านดอนหวายครับท่านผู้ชม ก็เดินทางมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านล่ะครับอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียน วัดบ้านดอนหวายก็ยังที่ยังที่ยังพอได้มีโควิดนั่นพอเที่ยงก็เคยเดินทางมาก็ปรากฏว่า เขาอยู่ครับก็มีเขาล่ะก็ยัง ที่พอเที่ยงไปเดินทางมาช่วงโควิดก็มี เจ้าของหรือว่าเจ้าของพื้นที่หรือว่าไทบ้านนี่แหละครับเพิ่นมาขอโชคขอลาภกะ ได้กันอยู่บ่ขาดสายครับยังที่ชุดที่ ชุดที่เห็นอีกชุดหนึ่งครับก็มี ที่ว่าไทบ้านเพิ่นถูกหวยครับผมเป็น จะเป็นหวย จะเป็นหวยหวยลาวบ่ครับหรือหวยฮานอยก็บ่จักที่เพิ่นถือแล้วเพิ่นก็ได้ซื้อเป็นชุดแล้วก็เป็นตุ๊กตานางรำครับ เอามาถวายเจ้าแม่ มาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทอง แล้วว่างวดที่ผ่านมาครับขวดที่ผ่านมานี่ก็ได้ยินข่าวว่ามีคนถูกอยู่ครับ มีคนถูกอยู่ สองสี่ ประมาณ ได้ยินที่ว่าเด็กหน่อยบอกนี่แหละครับเพิ่นว่ามีคนถูกอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับว่าถูกสองสี่อยู่วันนี้พอเที่ยงนี่มีโอกาสเดินทางผ่านมาแล้วพอเที่ยงก็เลยพาท่านผู้ชมไปส่องเบิงเพื่อเห็นตัวเลขที่ว่าท่านผู้ชมคิดไว้หรือว่า เป็นตัวเลข ที่ เด็ดๆไปเลยครับท่านผู้ชมเฮาจะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาไปส่องเบิงอยู่ที่ต้นตะเคียนครับผม ครับผมท่านผู้ชมดังที่ จากพอเที่ยงในจุดธูปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองล่ะครับปรากฏว่าพอเที่ยงย่างหาอยู่โดนเติบครับท่านผู้ชม จนได้เอาแป้งมาลูบครับถึงมีตัวเลขเกิดขึ้นมาครับท่านผู้ชมนี่ตรงจุดนี้ครับ เพราะว่าอยู่แต่อย่างตะเคียน บ้านดอนหวายนี่ครับท่านผู้ชมมันจะเป็นแดดหลายครับเพราะเพิ่นจะบ่ได้มี บ่มีโฮมบ่มีหยังให้เพิ่นจังซี่นะครับเบิ่งกันจากเบิ่งยากครับ นี่ครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงขอตั้งกล้องดีๆก่อน นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากที่พอเที่ยงเอาแป้งมาลูบแล้วครับก็ปรากฏว่าเห็นอยู่ตรงจุดนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงสิซูมให้เบิ่งครับ แต่ว่าตอนบ่ได้ซูมนี่ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวบักใหญ่เลย ไอ้ขอการทูบนี่ไอ้ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาการทูบก่อนครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเห็นแล้ว การทูบ ได้แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
ได้แล้วได้แล้ว นี่ครับท่านผู้ชม มาท่านได้ ขยายให้เบิ่งก็เห็นตัวนี้เป็นเลขห้าแล้วครับท่านผู้ชม เป็นตัวใหญ่แบบชัดเจนเลย แต่ว่าตรงที่พอเที่ยงเห็นพอเที่ยงจะเห็นตรงจุดนี้ครับนี่ เห็นตรงจุดนี้ครับมาจังสี่ครับ คล้ายๆเป็น นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงเบิ่งชัดๆก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวขอพอเที่ยงขอซูมเบิ่งซะก่อนครับ นี่ครับจะเป็นตะเคียนบ้านดอนหวายครับท่านผู้ชม เจ้าแม่ตะเคียนทองบ้านดอนหวาย ยังงวดแรกที่พอเที่ยงในเดินทางมากก็มาออกจุดที่ว่ามือกุมารน้อยครับผม เป็นหลานชายที่เดินทางมานำครับงวดนั้นออก อยู่กลางมือเพิ่นเลยครับผม
ไม่ได้มานานนะคะ
นี่ครับ มันอยากทายยากนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า จะอยู่เหงาครับ แล้วก็แดดแดด นี่ครับท่านผู้ชม
เห็นเป็นตัวเลขอยู่สองจุดนะคะ จะเป็นตัวอะไรนะคะเดี๋ยว
นี่ครับ
จะพาไปดูนะคะ
ตัวหนึ่งตรงตรงนี้ตรงที่ว่าคล้ายๆมันขี่กันอยู่สิครับท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งแล้วตรงนี้จุดนี้อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม จะเห็นเป็นสามตัวเลยอยู่นี่ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะคะที่
ขอท่านผู้ชมได้ลองส่องเบิ่งก่อนครับท่านผู้ชมลองส่องเบิ่งครับว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดครับผม จะเห็นเป็นตัวเดียวกันกับพระเทืองเห็นหรือบ่ครับ
ก็เลยซื้อชุดมา
ลองให้ผู้ให้ท่านผู้ชมเป็นคนส่องเบิ่งด้วยตัวเองของท่านเองครับผมว่า สายตาของท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดครับ มือก็ติ้งติง อืมเอา
ค่ะท่านผู้ชมณตรงจุดนี้นะคะที่แอดมินเห็นเป็นตัวเลขนะคะ เห็นเป็นสามตัวชัดมากเลยนะคะท่านผู้ชม
คือเก่าครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมากับน้องไอซ์
มีท่านผู้ชมคนไหนนะคะเห็นเหมือนแอดมินไหมคะ
คือเก่าครับผม ว่าช่วงนี้คุณแม่เพิ่นกะไปขายของครับ
เดี๋ยวแอดมินนะคะจะให้ท่านผู้ชมได้ส่องไปเรื่อยๆกันก่อนเลยนะคะว่า
ก็ได้เดินทางมาแค่สองคนกับลูกสาวครับผม
ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะเห็นแตกต่างจากแอดมินไหม
ก็คือน้องไอซ์
แล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาบอกนะคะว่าแอดมินเห็นเป็นตัวอะไรบ้างนะคะ เลขสามตัวชัดมากเลยนะคะท่านผู้ชม เงียบสักครู่นะคะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ส่องดูกันเนาะส่องดูด้วยตาของท่านผู้ชมเองนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชม พอเที่ยงจะบอกสู่ท่านผู้ชมฟังครับผม ลาให้ท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเดียวกันกับพอเที่ยงหรือบ่ ตรงนี้ครับจะเห็นเป็น พอเที่ยงว่าเห็นเป็นเลขสี่ครับนี่ลงมาอย่างสี่นี่แล้วก็ขีดบางสีก็มีหางลงมา แต่ว่าตรงที่กับเลขสี่ติดกันเลยครับจะเป็นคล้ายๆเลขห้าซ่อนอยู่ครับ นี่จะเป็นเลขห้า ยับมาอีกครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ด ครับจะเป็นเลขเจ็ด สามตัวที่พอเที่ยงมองเห็นอยู่ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชม พอเที่ยงจะมองเห็นเป็น สี่ห้าเจ็ดครับ ท่านผู้ชมท่านใดมอง เห็นคือกันกับพอเที่ยง หรือว่ามองเห็นแตกต่างจากพอเที่ยงก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก เพื่อว่าท่านผู้ชมท่านอื่นที่มองไม่เห็นจะได้มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตามสายตาพอเที่ยงพอเที่ยงเห็นเป็นสี่ห้าเจ็ด ซึ่งสี่ห้าเจ็ดนี่ก็เป็นเลขตัวเดียวกันเลยครับที่พอเที่ยงในเดินทางไปถ่ายถ้ำอยู่ที่ ตะเคียนพญานาค ของมือว่านนี่ครับที่จะได้ลงคลิปไปให้ท่านผู้ชมในเบิ่งครับผม ที่ตะเคียนพญานาคที่พอเที่ยงเดินทางไปมือว่านพอเที่ยงเห็นเป็น ห้าสี่เจ็ดครับผมแต่ว่าที่ ตะเคียนบ้านดอนหวายนี่จะเป็นสี่ห้าเจ็ด ซึ่งจะเป็นเลขสามตัวคือกันเลยครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าซับกันอยู่ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ส่องเบิ่งไปนำกันครับพอเที่ยงเด้อครับ ที่พอเที่ยงเห็นพอเที่ยงเห็นเป็นสี่ห้าเจ็ด ครับก่อนจะเห็นนี่บ่แม่นใส่เวลาคราวเดียวได้ครับนานครับ พอเที่ยงจุดธูปจนจะ ธูปจะไหม้หมดดอกแล้วครับเพิ่งมาเห็นตรงจุดนี้ ที่แรกก็บ่เห็นครับท่านผู้ชมแต่ว่า พ่อน้องไอเอาแป้งมาให้ รูปแล้วก็ปรากฏว่าขึ้นมาเป็นสามตัวชัดๆเลยครับ สี่ห้าเจ็ด นี่ครับเลขสี่ เลขห้าจะเป็นตัวนี้ครับลงมาอย่างสี่ขี่กันอยู่กับเลขสี่ครับแต่เลขเจ็ดจะเป็นตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับเลขเจ็ด อันนี้เลขเป็นเลขสี่กับเลขห้าครับติดกันเรื่อยนี่ ครับผมยังพอเที่ยงได้มาถ่ายทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกับเพื่อว่า ให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นแนวทาง หรือว่าเป็นทางเลือกในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผม ตัวเลขตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้หรือว่าโดนใจของท่านผู้ชมอยู่บ่หลายกันหน่อยเนาะครับท่านผู้ชม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอด ไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชม ไปละครับผม สวัสดีครับ สี่ห้าเจ็ด แดดแห้งครับท่านผู้ชม แดดจ้าแนมเบิ่งยากครับถ้าแนมไปทางนี้มันจะเป็นย้อนแสง